สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องเครื่องเสียง ทุกท่านนะครับที่รับชมผ่านทางช่อง YouTube บองดำ Indy แล้วก็เพจ Facebook BongDam Indy ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลดอนอาราง น่าจะดอนอาราง ของน้องกีนะครับพอดีผ่านมาทางนี้น้องเขาทัก คอมเมนต์ไปทาง YouTube พอดีนะพี่น้องทักไปเจอจังหวะผมมาทางนี้พอดีก็เลยได้แวะมาให้นะครับ โอ้เจ๋วเลยครับ เวอร์ชันหนึ่งนะน่าจะเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ทู เค ของสารคามนะครับ เจ้านี้ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับพี่น้อง กับเสียงกลางของ PSS ช่างสง โคคิตุนแน่นอนเลยนี่ เวราช โอ้มาไกลเหมือนกันนะครับช่างสง แจ๋วเลยวันนี้เราจะมาฟังชุดสี่ของ สี่คูณสี่ของเขานะครับ จริงๆเขาน่าจะมีประมาณแปดใบนะครับตู้เบียด เรามาฟังเครื่องเสียงฝั่งน้องกี กันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเขาก่อนดีกว่าเนาะเอาเป็นว่าก่อนที่จะไปทำความรู้จักทีมงานนี้เราไป ชมผู้ใหญ่ใจดีสปอนเซอร์ที่ร่วมเดินทางมาถ่ายทำคลิปก่อนแล้วกันครับผม
สวัสดีครับ เราอยู่กับบริษัทนาคาชิอุตสาหกรรม เรารับผลิตชุดเครื่องเสียงตามสเปคที่ลูกค้าต้องการ ชุดพร้อมใช้งานอุปกรณ์ครบเซตเริ่มต้นที่ราคา สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมมีบริการเก็บเงินปลายทาง มีหลายรุ่นหลายราคาที่ลูกค้าต้องการ ไม่ว่าจะเป็นชุด ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท หรือว่าจะเป็นชุด เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับลูกค้าที่ชอบความสะใจ เราขอนำเสนอชุด หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท หนักแน่นถูกใจท่านลูกค้าแน่นอนครับ ที่ชอบความดูดีเล็กกระทัดรัด เราขอนำเสนอชุด สองคูณสอง ครับ ในราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท กลางเล็กกระทัดรัด ดูดี เสียงใส ถูกใจท่านลูกค้าแน่นอนครับ สำหรับท่านที่สนใจ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ สอง ห้า หก หก ห้า บริษัทนาคาชิอุตสาหกรรม อยู่บางบอน ถนนเอกชัย ซอย หนึ่งร้อยสิบ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันต่อครับ
เราไปทำความรู้จักกับทีมงานนี้ก่อนนะครับว่าชื่อทีมงานอะไรอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราอยู่ที่ไหนกันเนาะนี่
อยู่บ้านดอนอะรางอำเภอหนองกี่ครับ
หนองกี่เนาะ
ครับผม
ดอนอารางหนองกี่
ครับ
ชื่อทีมงานอะไรครับผม
ณรงค์ชัยโปรโมชั่นครับ
ณรงค์ชัยโปรโมชั่น
ครับผม
เล่นเครื่องเสียงมากี่ปีแล้วครับอาจารย์
ก็เกิดมาก็เจอเลยครับพอพ่อทำมาก่อน
อ๋อพ่อทำมาก่อน
ครับ
เริ่มแรกที่พ่อเล่นอ่ะแกเล่นสูตรอะไร
ก็เป็นผีเสื้อครับ
ผีเสื้อ
ใช่ครับ
กี่กี่ดอกครับ
ก็ประมาณหกใบตู้หนึ่งก็ประมาณสี่ดอก
ตู้ละสี่ดอก
ใช่ครับ เป็นผีเสื้อหน้าทอง
หน้าทอง
ใช่
power แต่ก่อน
power เป็นประดิษฐ์หมดครับ
โอ้
แต่ก่อน
ไม่อยู่หมดไม่อยู่แล้วใช่ไหม
ไม่อยู่แล้วครับ
ปล่อยไปหมดแล้ว
ใช่ครับ
โอ้น่าจะอนุรักษ์ไว้ให้ชมบ้างเนาะ
<laughs>
<laughs> สายโบราณสายเก่านี่เขาชอบกันนะครับ
ใช่ใช่ ก็เกิดมาเจอแล้วครับ เครื่องเสียง
เกิดมาเจอเลยเนาะ
ครับ
คุณพ่อก็เลิกเล่นก็เราก็เล่นต่อ
ใช่ครับ
เปลี่ยนมากี่สูตรแล้ว
เปลี่ยนมาตอนนั้น
จากผีเสื้อมาเป็น
ใช้ เป็นปราบเซียนของช่างลุงโคราช
อ๋อ
แล้วก็มาเป็นเอฟฮอนของอาจารย์อีท
อ่า
ขายคนแถวบ้านนี่แหละครับ
อ่า
แล้วก็มาเปลี่ยนตัวนี้ครับ ทู เค
ทู เค
สูตรแรกของแกครับ
อ๋อตัวแรก
ยังรับ ยังรับขายอยู่นะครับ ก็ใบแรกก็มือแรกใบละสามพันแปดสิบแปดนิ้ว ถ้ายี่สิบเอ็ดนิ้วใบละสี่พันห้าครับ
อืม
ตะแกรงปั๊ม ถ้าสั่งได้สนใจได้
เราเราเราเป็นตัวแทนด้วยไหม
เป็นครับ
เป็นตัวแทนของ ทู เค
ครับผม
อ๋ออ่ะ ไปรู้จักกับ ทู เค ได้ยังไง
ก็ งานนิโม่ครับรู้จักกับแกนานแล้วครับ
อ๋องาน demo
ครับ นับถือแกเป็นป๋าครับ
อ๋อก็เลยก็เลยเป็นตัวแทนขายให้แกด้วย
อ่า ใช่ครับ
ทู เค ตัวแรก
ครับ
แล้วก็เป็นที่ยังใช้อยู่ปัจจุบัน
ใช่ครับ
เนาะเสียงกลางเป็นของอะไร
เสียงกลางเป็นของ พี เอส ครับ
ช่างสงบ่
ครับช่างสง
ช่างสงห้วยราชนะ
ครับ
อ่าเจ้านี้ก็ไม่ธรรมดาเนาะ
ใช้ อ่าใช้ดอกสามร้อยเอสครับ
รู้สึกว่า
แหลมตองแปด
มาหากินไกลเหมือนกันเนาะเออเอามาดูชุดเครื่องปรุงก่อนอาจารย์ ใจเย็นๆวันนี้ไหนๆก็ได้มาแล้ว
อ่า
<coughs> ได้แวะมามีอะไรบ้างอะเริ่มจากข้างบนเลยครับ
อ่า ข้างบนก็เป็นปลั๊ก ธรรมดาแล้วก็เป็นใช้คอร์สดิจิตอล ดี บี เอ็กซ์ พี ครับ
อ๋อเป็น driver rack ของ
ตัวแรก
ดี บี เอ็กซ์ เนาะ
ครับตัวแรก
ตัวแรกเลย
ครับก็เป็น mix
mix เป็น เอ็กซ์ เอเท่าไหร่ครับ
บ้านเลยเอ็กซ์ เอ สิบหก สิบแปดช่องครับตัวนี้
สิบ สิบแปดเนาะ
ครับผม
โอ้ตัวนี้ก็เป็นทำ multitrack ก็ได้
ใช่ใช่
อ่ะก็เนี่ยครับเครื่องปรุงข้างบนก็ประมาณนี้ แล้ว power ครับอาจารย์
ไฟเบอร์เป็นไมโครเทคตัว สี่พันสี่ ครับ
สี่พันสี่ทั้งสองแท่น
ครับ ทั้งสองแท่นครับ
อาจารย์ตัวบนขับอะไรนี่
ตัวบนขับกลางแหลมครับ
ตัวตัวตัวบนขับกลางแหลม
ครับ
ตัวล่างครับ
ตัวล่างขับกลางผมขับช่องละใบครับ
อ๋อ channel ละใบเลยบ่อาจารย์
channel ละใบครับ แยกเป็นสามทางครับ
อ๋ออาจารย์เล่นสามทางเนาะ
ครับผม
อ๋อตัวนี้ตัวนี้เสียงแหลมไหม
ครับ
ตัวนี้เสียงกลางเนาะ
แหลม ครับ
แล้วก็ตัวนี้เบส
เบสครับ เบส
เบสประกอบบ่
เบสประกอบครับ
ของเจ้าไหนครับ
สั่งเขาประกอบครับ มันไม่ใช่
อ๋อสั่งสั่งสั่งมา
ใช่ คือคิดคิดเอานะว่าประกอบเอาแบบไหนครับ
โอ้
ก็
อู้ไฟไฟบ่ไฟร้อยเก้าสิบเก้าสิบสามบ่
ไฟตก ใช่ผม
เล่นได้ไหมอาจารย์นี่
พอได้ครับอันนี้ไฟตก
โอ้
อันนี้ไม่ได้ผ่านหม้อแปลงครับเสียบไฟบ้านเลย
ไฟบ้านเลยใช่ไหม
ครับ
ไปเดี๋ยวไปดูตู้ก่อนครับอาจารย์ รับเล่นรับเล่นดนตรีด้วยไหมนี่
รับครับมีเป็นเวทีของพ่อชุดใหญ่ครับแกอยู่คนละบ้านแต่อำเภอโนนสุวรรณเหมือนกันอยู่ใกล้กัน
อ๋อ อ๋ออยู่ใกล้ๆกัน
ใช่เป็นออเดอร์แปด ข้างละหกใบครับ
อ๋อของพ่อก็อีกชุดหนึ่ง
ใช่ครับ
ของเราก็อีกชุดหนึ่ง
ครับ
อ่ะมาดู ทู เค ครับตัวเวอร์ชันแรกนะครับพี่น้อง
เวอร์ชันแรกครับ
ทู เค สารคาม
ครับ
อ่ะ
บอกตู้สูตรนี้ไม่ดิ้นครับ
เดี๋ยว อาจารย์เดี๋ยวผมถามก่อนว่า ดอกมันจะหันเฉียงบนใช่ไหม
ค่ะใช่ครับ
คือมันจะเฉียงองศาขึ้นอย่างนี้นะฮะเฉียงขึ้นอย่างนี้หลายคนหลายท่านก็จะถามผมมาตรงนี้ก็จะเป็นพอร์ตลม
ใช่ครับ
พอร์ตลมบน
ใช่ครับพอร์ตลม
อ่ะ
ตู้ตัวนี้คือสเตย์ไม่ต้องรัดดอกไม่กินดอกครับเพราะดูจากน็อตก็ตั้งไว้ไม่ดิ้นไม่ล้ม
ผมไปเห็น ทู เค ตัวเวอร์ชัน วี สาม หรือเปล่า
อ่าใช่ใช่
ที่ ที่อำเภอสนม
ครับอ่าลองมาฟังตัวสี่คูณ
ครับ ตัวเวอร์ชันแรกเนาะ
ใช่ครับสี่คูณสี่
อันนี้ใช้ดอกอะไรอาจารย์
ดอกคันนี้ครับ
คานี้กี่วัตต์
ครับ ตัวนี้ตัวรุ่นแรกอ่ะตัวนี้ตัวพันสองเลย
พันสองเนาะ
ครับ
พันสองร้อยวัตต์
ผ่านงานไม่ไม่ต่ำกว่าแปดสิบงานครับ
โอ้เจ๋วเลยครับ เสียงกลางอะไรนะ
เสียงกลางเป็นดอกสามร้อยเอส
สามร้อยเอส
ใช่ครับแหลมแหลมตองแปด
เสียงแหลมแล้วครับ แหลมต้องแปดแสบดาก ฮิตกันนะครับบ้านเรา นี่
งบน้อยครับงบน้อย
อ่ะงบน้อยแต่เสียงอาจจะไม่เบาก็ได้นะครับ อาจารย์เล่นข้างละสองเนาะเบส
ใช่ครับ ข้างละสอง
สี่โอห์ม
กลางเป็นช่องละดอก
เสียงกลางก็เสียงกลางก็เล่นอ่า แยกเลยครับ
แยกครับ
ชแนลละใบ
ใช่ครับ
เจ๋วเลยครับอ่ะวันนี้เรามาฟังสามทางของอาจารย์
อ่า
ว่าระบบเสียง อะไรนะลืมชื่อทีมงาน
ณรงค์ชัยโปรโมชั่นครับ
ณรงค์ชัยโปรโมชั่นจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวลองฟังเสียงดูครับ
สวัสดีครับ เราอยู่กับบริษัทนาคาชิอุตสาหกรรม เรารับผลิตชุดเครื่องเสียงตามสเปคที่ลูกค้าต้องการ ชุดพร้อมใช้งานอุปกรณ์ครบเซตเริ่มต้นที่ราคา สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมมีบริการเก็บเงินปลายทาง มีหลายรุ่นหลายราคาที่ลูกค้าต้องการ ไม่ว่าจะเป็นชุด ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท หรือว่าจะเป็นชุด เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับลูกค้าที่ชอบความสะใจ เราขอนำเสนอชุด หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท หนักแน่นถูกใจท่านลูกค้าแน่นอนครับ ที่ชอบความดูดีเล็กกระทัดรัด เราขอนำเสนอชุด สองคูณสอง ครับ ในราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท กลางเล็กกระทัดรัด ดูดี เสียงใส ถูกใจท่านลูกค้าแน่นอนครับ สำหรับท่านที่สนใจ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ สอง ห้า หก หก ห้า บริษัทนาคาชิอุตสาหกรรม อยู่บางบอน ถนนเอกชัย ซอย หนึ่งร้อยสิบ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันต่อครับ
อู้ โอ้ ลงตัวมากครับพี่น้องชุดนี้ เอาเดี๋ยวทางน้องกีจะเปิดกันตึมให้ฟังนะครับพี่น้อง นึกว่าแถวนี้ฟังกันไม่ฟังกันตึม
จังบานในเอ้ยประปนปรังในเอ้ยจังบานในเอ้ยประปนปรัง จังบานในเอ้ยประปนปรังในเอ้ยจังบานในเอ้ยประปนปรัง จังบานในเอ้ยตะยางคลัง จังบานในเอ้ยตะยางคลังมันดิ่งน้ำเธออย่างนา เปิดบานในเอ้ยประปนปรังมาเกิดคู่ตาในเอ้ยตะกันบา เปิดบานในเอ้ยประปนปรังมาเกิดคู่ตาในเอ้ยตะกันบา เปิดบานในเอ้ยบังรักเราเปิดบานในเอ้ยบังรักเรามายมดับดังสามไง เปิดบานในเอ้ยประปนปรังมาเกิดคู่ตาในเอ้ยตะกันบา เปิดบานในเอ้ยประปนปรั មកកើតគូសាននឹងអើយតែខាន់បាងបើបាននឹងអើយបងរាប់រងបើបាននឹងអើយបងរាប់រងមកយកដាប់ដាងសាមថ្ងៃ อยากรอเอ้ยว่าโอ้ยเลยปะบะโอ้ยเก่งนึงเอ้ยมันยากครั้งอยากรานึงเอ้ยว่าโอ้ยเก่งปะบะยังเก่งนึงเอ้ยมันยากครั้งเปิดบานนึงเอ้ยประปนปรังเปิดบานนึงเอ้ยประปนปรังกงตามิสตางดังเก จังบานในเอ้ยประปนปรังในเอ้ยจังบานในเอ้ยประปนปรังจังบานในเอ้ยประปนปรังในเอ้ยจังบานในเอ้ยประปนปรังบานปลายนาก็คลั่งคลั่งบานปลายนาก็คลั่งคลั่งน้องนะยั่วปรังนะอ่อยมือจังบานประปนตะคันปรังในเอ้ยอ้อยสนับในเอ้ยอ้อยเข้าใจเอ้ยจังบานประปนตะคันปรังในเอ้ยอ้อยสนับในเอ้ยอ้อยเข้าใจเอ้ยมันเมนจังบานประปนไทยมันเมนจังบานประปนไทยประปนเรียกไตรไตรปรางเอ้ยกุดในเอ้ยบ่เป็นสตางค์มันอยู่มาปนปรังในเอ้ยบ่อ้อยมือเคยกุดในเอ้ยบ่เป็นสตางค์มันอยู่มาปนปรังในเอ้ยบ่อ้อยมือกาเงียบ้างมันอ้อยเธอกาเงียบ้างมันอ้อยเธออ้อยเด็กจำมือแต่นางปรางขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่สาวสุดสวยด้วยกันแล้วกันครับจังบานในเอ้ยประปนปรางในเอ้ยอ้อยสนับในเอ้ยอ้อยเข้าใจเอ้ยจังบานในเอ้ยประปนปรังนะในเอ้ยอ้อยสนับในเอ้ยอ้อยเข้าใจเอ้ยมันเมนจังบานประปนไทยมันเมนจังบานประปนไทยนะประปนนาเดียงไตรไตรปราง
โอ้แจ๋วครับแจ๋วแจ๋วแจ๋วแบรนด์นี้ เสียงมันจะออก นุ่มหนึบนะครับ ทู เค เนี่ย ตามที่ผมเคยได้ฟังเจ้า วี สาม นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับวันนี้ผมมีโอกาสได้มาฟัง เจ้า รุ่นแรกเลยนะครับ ถือว่าโอเคแล้วครับเสียงถ้าใครที่ชอบสายนิ่มๆนะครับฟังสบายเนี่ย อีกหนึ่งแบรนด์นะครับ ทู เค ไม่ผิดหวังนะครับตู้เบส แล้วก็เสียงกลางนี่โอ้ออกใสแจ๋วมากเสียงกลางของ PSS ช่างสงนะครับ อยู่ที่ห้วยราชนะครับ สี่คูณสี่ เสียงใสมากเสียงดีมากเลย
ใช่
เนื้อเสียงของไอ้
ตามงบครับเสียงได้เท่านี้แหละ
ทู เค เนี่ยผมผมชอบนะผมเคยผมเคยฟัง ทู เค วี สาม มาแล้ว
ใช่
คือเสียงเขาก็จะสไตล์นี้แหละ
ครับ
นุ่มหนึบฟังสบาย
ไม่เรียกดอกครับตู้ตัวนี้แล้วก็ตู้ไม่ดิ้นไม่เปลี่ยนเปลี่ยนพลังงานผ่าดอก
อ่าใช่ครับ อืม
ดูจากน็อตบนตู้ไม่มีดิ้นครับ
ครับผมเจ๋วมากเจ๋วมากอาจารย์ถือว่าเป็นแบรนด์นี้แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่น่าใช้อีกหนึ่งแบรนด์นะ
ครับสั่งได้ครับสั่งกับผมได้
อ่ะ เดี๋ยวผมถามอีกนิดนึงเสียงกลางนี่ใช้เพียวเลยไหม
ครับ
ตัวตัวตัวเสียงแหลมเนี่ยใช้ตัวอะไรครับ
ใช้ซีพัดลมครับ
สีพัดลม
ครับ
วันนี้ถือว่าอาจารย์ โชคดีมาก ทักถูกเวลาเนาะ
<laughs> พอดีเลย
บองดำก็เลยได้วิ่งเข้ามา
ครับ
เมื่อกี้ก็หลงไปเตลิดปักมุดผิดเตลิดไปนู่นเสริงสางครับโอ้อันนี้ทีมงานหมดเลยไหม
<laughs> กับ
โอ้ทีมงานทีมงานหมดเลยเนาะ
เด็กน้อย ตัวนี้ครับ
อ่ะ สุดท้ายแล้วอาจารย์ฝาก ติดต่อเครื่องเสียงของอาจารย์ติดต่อได้ทางไหน
ติดต่อเครื่องเสียงได้ครับก็บ้านดอนรางครับอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
Facebook
เฟซบุ๊กก็ญี่หวามือมิกสมัครเล่นครับ
มือมิกสมัครเล่นเนาะยี่บาหวามือมิกสมัครเล่นแล้วก็เบอร์โทรครับ
ครับผม ครับ เบอร์โทรศูนย์แปดเก้าห้าเจ็ดศูนย์สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ครับ
ครับผมเอาฝากไว้อีกหนึ่งทีมงานที่บ้านดอนอารางเนาะ
ครับ ครับ
อ่า ตำบลตำบลดอนอารางเลยไหม
ตำบลดอนอะรางเลยครับ
อำเภอหนองกี่นะครับอีกหนึ่งทีมงานคุณภาพเสียงนี่สุดยอดเลยครับถือว่าโอเคมากผมชอบเสียงกลางเสียงเบสนี่ไปด้วยกันได้ดีมากครับใสมากฟังสบายหูครับชุดนี้ อ่ะถ้างั้นบองดำขออนุญาตลาก่อนแล้วกันครับ
ครับผมขอบสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีทุกคนเลยครับ